อันนี้เด้อพี่เกียรติด้านท้าย นี่ด้านท้ายแปลงเนี่ย ที่บ้านหนองกรุง ไม่เขาเฮ็ดถนนมานี่นี่ ถนนใหญ่อยู่พุ่น ขี่เข้ามานี่ นี่เสาต้นสุดท้ายนี่ ก็สิไปหาห้วยนี่ นี่ก็สิตรงไปนี่ ใน2 ไร่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ นี่ย่างจากท้ายมา คลิปนี้ย่างจากท้ายกลับไป หาทางหน้า ที่มันสิหนาแคบแล้วมันมาบานท้าย ถ้าเอาเพิ่ม2 ไร่ก็สิได้ทั้งหลังนี่แหละครับ ได้อยู่พออยู่ครับพออยู่ ได้อยู่ หลักไร่หนึ่งที่อยู่หมองนี้ อันนี้ ด้านท้ายของไร่หนึ่งของพี่เกียรติ ไร่ทั้งหน้าที่อยู่นี่ เสาต้นนี้ เสาตัวนี้ ไปหาถนนนั้น เสาต้นนั้น หาอยู่ค้านั่น วันนี้2 ไร่ที่เอาไม้กะสิจากเสาต้นนี้ ยาวเข้าไป กะสิพุละฮอดสุดแปลงพุละถ้าสิ เอาให้มันเป็น2 ไร่ ได้อยู่ นะครับ เราสิจากนี่ ยาวไปฮอดเสาต้นพูนที่ท้ายรถตอนแรก ไปตัดมานั่น ยาวตัดมาหาเสาต้นนี้ พออยู่ครับ2 ไร่โอเคครับพี่เกียรติ